ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง พี บี ฟินแลนด์ Channel ซูโกสกอนเมอร์นีอยู่กับพี่บาทฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือแบนสีเหลืองมารุยมารุยมารุยเมื่อนี่รับบทนายห่างเป็นนายห่างเลยเมื่อนี้พี่น้องพาเด็กหน่อยไปถ่าย เอ็ม วี นะครับผมแล้วก็ วันนี้ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของนักร้องในวงนะครับผมชื่อนะครับผมเต้ยรังสิมันนะครับผมหรือคุณเต้ยรังสิมันแสงทองนะจ๊ะเมื่อนี้สิไปถ่าย เอ็ม วี ของเพื่อนพี่น้องนะครับผมว่าเพลงเพื่อนนี่อาร์ไปด่วนแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เลยสิบห้าเพิ่นไปอาร์ต เอ็ม วี เมื่อนี้แต่ว่าหางเครื่องของห้องมือนี้ก็คือว่าหางเครื่องจำเป็นพี่น้องนะครับผมมีน้องเคสน้องโกกิแล้วก็น้องน้ำตาลหวานน้อยเทายิกยิก อะไรเทา น้องโกกิก็พร้อมแล้วเป็นลูกสาวหวานหวานวันนี้เป็น
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นลูกสาววาน
อันนี้ชุดเต้นเหรอหนู
อันเฮากับแบบว่าคิดอยู่ได้ว่าเฮาสิเต้นเฮากับบ่ค่อยทาทางนี้นะเฮาก็เลยเอาดีทางหวานๆเอา
อ๋อเหรอ อัน
โอ๊ยได้อยู่ใช่ไหมคะได้อยู่ใช่ไหมอุ๊ยหนาขึ้นเหลือง
ได้นะ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมคะน้องน้ำตาลก็เป็นชมพูเหมือนกันแต่ว่าคนละชมพูวันนี้
น้องเคสอยู่ไหนน้องเคสชุดไหนเต้นมาเนี้ย อันนี้จะเป็นจะไปเป็นแดนเซอร์ให้เพลง เต้ยรังสิมัน
เป็นครั้งแรกเลยนะคะเป็นเทื่อแรกเลยเนี่ยแกตื่นเต้นอยู่นิดนึงเพราะว่าบ่บ่เคยบ่เคยเต้น
พี่เต้ยรังสิมัน อ่า ไม่เคยเต้นใช่ไหมใช่เกือบยังเต้นนี่
ไม่เคยเต้น เหมือน
โอ้
น้องเพชรมันใส่กับกางเกงนะมึง
น้องน้ำตาลก็กำลังจะทานเอ่อ ทานอ่าบะหมี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่
หน้าหนูใสอยู่นะวันเนี้ย
อันนี้ก็จะไปเต้น ไอ้ชุดนี้อ่ะลูก
หน้าหนูใสปะ
ใส่กางเกงขายาวอ่ะ
สวยลูกสวยสวยมันนะเหมือนสวยมันหยาดน้ำฝนเลยลูก ฮะก็สวยไง อยู่ใต้รถรอ เกือบให้ไม่ใส่ปะ นั่นลูก
ฉันดูที่แต่งตัวที่ดูเลย
เอา ฉันไม่ได้ไปคืนเอ็มวีน้ำไผ่ดิ น้องเคสใส่ชุดนี้ใช่ไหมลูกเกือบสีนี้เหรอ
อ๋อ
เกือบไหมปะเนี่ย
เกือบ
ดูว่าทักไหม
เดินแล้วนึกว่าไปอันนี้เราไปซื้อมันไปเหยียบขีดตมหมู่บ้านนะ
โอ้ สาวหน่อยไปถ่ายเอ็มวีพี่น้อง นายห่างแล้วนี่
ไม่ห่างหรอก
นายห่างเจ้าของค่ายเสียงไรเรียคอร์ดจะพา ศิลปินได้ค่ายไปเต้น อืม
โอเค
นายห่างเขาเลยนั่งพร้อม เอา กุญแจรถฉันไปใส่หนีสัว
อยู่บนโต๊ะกับน้ำตาล
น้ำตาเอากุญแจรถไปพี่หน่อยลูก ยังก่อน มันมายังก่อน
แต่วันนี้แต่น้ำตาล
ได้ยินบอกเอาเอาไปไหมไหนไป แว่นสีเหลืองพี่น้อง แต่งตัวชิวๆยังมั้งนี่แต่งตัวชิวๆแบบเหมือนเราไป ทำงานแบบ นอกสถานที่ตากอากาศน้องหมา น้องเต้น้องเต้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 ห้องเต้ห้องเฮา น้องหิวน้องหิว น้องหิวน้องเต้น้องหิวน้องเต้คู่หูคู่ใจ ไซบีเรียนกับฮะ ไซบีเรียนกับโกลเด้น
บางวันเขาก็ไปเล่นน้ำด้วยกันนะ
ใช่โดดอยู่หลังสระใช่ไหม
มาหาแต่อยู่เรื่องมาขึ้นบักหินไหม
บางวันเขาก็ไปเล่นน้ำด้วยกัน
ตุ้ยนุ้ยเสร็จหรือยังโทรเรียกตุ้ยนุ้ยเสร็จสิตากล้องอ่ะ
เอ้าถามไม่ตื่นแล้วไปปะ
เอาเร็ว เขาตื่นนางอยู่เท่านั้น
ร้อนจุง อ่า รอตุยหน่อยพี่น้อง เออถอดแว่นน่าจะดูดีกว่านะพี่น้อง
ไอพี่ไม่ต้องมานั่งข้างหลังหรือเปล่าพี่ตุยหน่อยตั้งนั่งข้างหน้า
เปลี่ยนแว่นก่อน แว่นท่านสีอะไร
บอก บอก
ไม่ได้
ไปแล้วเหรอ
และในไอจี คำคำ
เออเว้ยมันดังค่อยเหมือน
เอออันนี้ดูดีขึ้นนะ
ดูดีมาก
เอออันนี้ดูดีขึ้นเมื่อกี้นี่เหมือนแบบตะอยากหัว
อุ๊ย
ถ้าคือดำแท้อะ
แห้ง
วันนี้นายห้างจะพาศิลปิน ค่ายเสียงไหลไปไหนคะ
อ่าจะไปถ่าย เอ็ม วี นะครับผมถ่าย เอ็มวี
อ๋อ
ที่ แล้วมีแมสไหมลูก เออ
มีอยู่ค่ะมีแมสอยู่แจกเลยไหมหรือ
มีครบอยู่เนาะ
ว่านี้
ว่าค่อยแจกค่อยแจกเนาะ
ว่านี้ตันมือน้ำฝนอยู่กันจะกลับบ้านไหม
เหรอ
อุ้ยทำไมแบบฟิลเตอร์นี้
อุ้ย
ไม่ใช่พี่พี่เห็นตรงขวาไหมเลยนี้มันเป็นน้ำน้ำน่ะ
ได้ไหมนี่ ฟิลเตอร์นี้มันได้ไหม
เจ
แล้วหนูก็ลื่น
เหรอแสดงว่าแสดงว่าสะเพร่าเนี่ย
ช่วยหาหาฉันก็เป็นสิวะ
โทรหาพี่ตุ้ยซิเคส พี่ตุ้ยเสร็จหรือยังลูก
ถูกเลยจ้า
สาวหางเครื่อง
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สาวแดนเซอร์
อันเพลงใหม่ของเตยรังสิมันเพลงอันอ่ากระโดดเดาเกาสั้นบ่สนผู้ใดสิว่าจังใดเพลงเขาลองเสีย
จากสรุปว่าจากเพลงนี้เพลงเดียวแต่ว่า
เพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียว
อ๋อค่ะ
ไม่เคยฟังเลยนะจะเต้น
ไม่เคยฟังเลย
เพลงเดียว
ไม่เคยฟังเลยนะ
เป็นเป็นเพลงผู้บ้านนี่แหละแต่ว่าตอน
ใช่ไหมหนูเหมือนเคยได้ยินชื่อเพลงนี้มานานแล้ว
เอออันเป็นเพลงฉันและบันเนียนฉันบ่ร้องฉันก็เลยว่าเอองั้นให้เต้ยอันให้อันรังสิมันร้องดีกว่าให้คุณเต้ยร้องเออใกล้คุณเต้ยร้องแทน
กระโดดเดาเก่าสั่น ก็เลยถ่ายโอน อ๋อ
ก็เพลงนี้ฉันก็ไม่ได้ไม่ร้องฉันก็เลยให้นางร้องไปเลยเพราะนางไม่มีเพลง นะฮะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเรารอ ตากล้องแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นแพรวพราวก็รออยู่ที่นู้นแล้วเพราะแพรวพราวออกไปก่อนแล้วนะฮะผมเพราะว่าแพรวพราวนี่ อันเพิ่นไปธุระเมื่อเช้านี่เพิ่นเลยออกไปก่อนคุณพ่อก็เลยออกไปตามพี่น้องนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยจ้ะ
ผมเสีย
ถึงแล้วทุกคนวันนี้ถึงแล้วถึงแล้ว นายายคาเฟ่สั่งน้ำแล้วนะ <laughs> สั่งน้ำแล้วนะ ฮะ มันก็ต้องหางแดดน้ำค่อยจะสวย มักสาวแก่ก็ถ่ายอย่างนี้นะ ใช่ แม่ปอก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แม่ปอละ
ปอรับโปก
เมธ
เมธอ๋อ มันแดดจังเลย
ตรงไหนตุ้ย ฉันว่าตรงตรงกลางนั่นน่ะก็จะโอเคกว่านะนี่นี่
ฝั่งนี้มันแดด
วันนี้ลูกไปดูไปดูรูกันเพลงใหม่วันนี้ พร้อมไหมนักร้องพร้อมไหมนี่
พร้อมครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห คุณเต้ยรังสีมันนะครับผลงานเพลงที่ชื่อว่า
ข้าสาวเจ้ารถแห่ครับผมโอ้ยคนเกือบมันลืมซื้อเพลง
คาสาวเจ้ารถแห่แม่นจริงๆเมียนะ
โมเมนโมเมนไอ้
มักเจ้าสักอย่างก่อน
ห่วงเจ้า
เออห่วงเจ้าห่วงเจ้าสาวรถแห่
จำซื้อเพลงมาได้
สิมาคาสาวอหย่าง อืมจะขวางค่าสาวกับว่าเนี่ย นักร้องสิท้ายหมองนี่พี่น้อง นี่ location ของห้องมือนี่พี่น้องเป็นบรรยากาศแบบ บ้านทุ่งบ้านทุ่ง ผู้บ่าวเขากับไทยเอ็มบีฮึกเอาคนเก่าคนเดิมน้องตุยนุย
ซื้อส่งมาสามมือขาดแล้ว
เท่เนาะคู่มือนี่เท่คู่มือนี่รอเนาะตุยเนาะ ล่าสีล่าเสือจับเบิดเนาะ
เออ ส่งขาด
ล่าสุด อ้อนแม่แม่แล้วแม่แม่ก็จะจัดให้ละ สิ้นเดือนเออซีรีส์จะไปซื้อทำไมซีรีส์สองระดับซื้อซีรีส์ไปเลยเจ็ดไปเลย
โอ้แพงโพด
วันนี้จำเนื้อเพลงได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ซิงค์อันนี้ซิงค์แต่ว่ามันก็ต้องจำเนื้อเพลงให้ได้พี่น้องกาเป็น เอ็ม วี แบบว่าเบาๆเพราะว่าช่วงนี้มันเฮ็ดกล่องไงบ่ได้พี่น้องมันโควิดเนาะกะเอาแบบว่าน้องน้องแบบน้องโกกีน้องอะไรมาเต้นแบบเบาๆน่ารักน่ารักพี่น้อง พอแฟนคลับผ่าไปแล้วมันด่วนแล้วอืม มื่อนี้ก็มาคุมงานแทนแพ้วเผาเพราะว่าแพ้วเผาแพ้วเผาอยู่ใส่
ตัดเพลงอยู่ครับผม
อัดเพลงบ้านมา อืม แพ้วเผาอัดเพลงอยู่ยังยังไม่มาคุณพ่อก็เลยมาคุมรอนี่ฮะผมคุมสถานที่ โอ้เซเต้มังหันตินู หุ่นยาวเขาดีนักร้องพี่น้องนักร้องเขาเอากูหุ่นดาวหุ่นยาวเขาดี
นี่ไอห้องได้บ่
กระเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยปลุกปั้นกันไป อืมดันพักกันไปพี่น้องเพราะว่าไผกระสร้างยี่น้ำกันกับซอยกันนะพี่น้องเนาะซอยกันดูแลกัน อืมแบ่งปันฮักกันเพียงกันรักกันไว้เถิดดีกว่าสร้างกัน
เอออ่ะ
สาวๆมาเต้นวันนี้ ป้ามีพวงงามผู้สาวบานหินเหล็กไฟแหมหลานปรุ่นมางามหลานปรุ่นพาเพิ่นน่ะนะ
ก็สวยอยู่
โอ้น้องพยาบาลปะเนี่ย ป้าน้องพยาบาลเพื่อนคือสวยแท้หวานไหมแม่
สวัสดีค่ะเนาะ
บอกคือยังบอกคือยังเหมือนเนี่ยหนูจะมา ไม่ได้นะลูกอย่างนะ
เออหนูจะมาแอปผู้หญิงแบบไม่ได้นะแบบพ่อเพื่อนนั่นเมาไปหรอก อ้าว
เออเออ
เอาแม่คือ
ว่า
เออเออ
หัวแม่คือหัว
คลิปรูปอยู่คลิปรูปอยู่พี่น้อง
ยิ้มลงไปอยู่เขาเป็นอย่างนั้นแม่เขาอย่างแอปแตก
แล้วแล้วตอนปกติแล้วแม่ตอนไม่เมาล่ะ
แตกแตกตั้ง
เต้นยังไง
แล้วพอแอปแตกแล้วแม่
เออ เออเออ
เพิ่นว่า
เออเออเออ
จะมันมาคู่ทาง
มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่
อยู่นาค่ะหนูก็เป็นศิลแม่แอปแตกไงเขาเอินมาอย่างมันหลุดแม่
เออ เออ
ถ่ายคลิปอยู่นะ
ไม่ใช่หลุดคือความสนุกมันพุ่งพล่าน
ใช่ไหม
เออแอบแตกกันละ
อืม อ่ะแม่ซีรีส์ใครจะมาเปิดบินวันนี้
ครับ
อ่าเพื่อน
เหรอ
เพื่อน
เพื่อน
อืมเขาแม่ขายเป็นไงบ้างเอาไปขาย
บอกว่าให้เขาเจ้าโทรไปหาพี่ดาให้พี่ดาพูดพูดให้ฟัง เพื่อนแบบเขาเขาแบบมีพื้นฐานขายออนไลน์อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยว่าให้พี่ดา
แต่ข้อมูลสินค้าก็ยังไม่รู้
ใช่
บรรยากาศที่ดีที่อยู่ที่ทุกคนนี้เนี่ย
เออดีมาก
นะคะเห็นบอกแบบได้ขายในมือหนึ่งกับนี่ตัวแทนอยากมาขายน้ำเห็นบอ
อื ม เมนบอเออ
ส่งเมืองนอกนะนี่
ปังปริเยซัมไดส่ง
ต่างประเทศใช่ไหม
ส่งต่างประเทศ
ใช่ส่งไป
สแกนดิเนเวียบอ
นะ
หรือ
สโลเนีย
อ๋อก็อยู่ในสแกนดิเนเวียนั่นแหละ
สโลเวเนีย อืม
เราเราเราสั่งทีหลังใช่ไหมน้ำพ่อสั่งน้ำอะไร
อืม
ค่อยสั่งชาเขียว
นั่นแหละ
เออนี่ไงเออของเราทีหลัง
มาขึ้นเงินกับแม่ปอ
อุ้ย ถูกหวยอ่ะ พี่น้อง
มาขึ้นเงินกับแม่ปอวันนี้
อันข้าเจ้า
มีแต่คนทักถามว่าซื้อที่ไหนวะสั้น
เออคือแบบว่าทุกคนเนี่ยคือจะแบบไลฟ์สดขายวันสองวันแหละก็คือแบบว่าขายตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้พี่น้องผู้ใหญ่บ้านแบบว่าอุ้ยอยากอยากอุดหนุนอยากซอยอยากแบบว่าอยากช่วยแม่ปอซื้อสินะพี่น้อง แม่เอาเอาเบิร์ดเลยเมาแพงมาสั่นรางมันผันมามาอยู่หม่องอันได้เมาเลยพี่น้อง
เออบักลายเป็นตับอยู่
อืม
ป๊าด เพื่อนหน่อยนึงคือใส่แรงงานหลายแผลใช่ครับราศีดา
แต่ก็ต้องตรวจอันนั้นนะตรวจรางวัลอื่นด้วยนะ
แมนกับมันอาจจะไกลเคียงมีสีมีบอ่
เออใช ต้องกรอกแบบรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้า
ถามอยู่ว่าไอ้ตุ้ยบ่กิน
ป๊าดหลานปลาลุ่มงามแถวมา หลานปลาลุ่มครับ <laughs> สวยใสไหลดีเยี่ยม
สว ย เอาก็ต้องเข้าคอนเซ็ปต์ค่ายเออ
เอา connection ของค่าย concept ของค่าย สิมาเสียงดีขึ้นทำไมเมื่อมันบ่ดังหรอเมย์เอ้ย เห็นไหมแม่ปอก็ตรวจลอตเตอรี่
ถ้าถ้าถ้าสามห้าห้าก็จะถูกรางวัลเลขท้ายอีกด้วย
งั้นแม่ปอก็ตรวจให้หน่อยนะมันเผื่อมันใกล้เคียงเผื่อได้กินโอชินี่
โอ้ได้กินเลย
บ่พอ
พ่อ
ใจทุนอันใจค่าลอตเตอรี่ไม่จะปอขึ้นก็ได้ทำทุนขึ้น ก็ถือว่าอุดหนุนแม่ไป
ใครถือกล้องมาเนี่ย
เดี๋ยวฉันถือเอง
เออเลิศ
อ่านั่นเวลา action นี่ เอาเลยคือเริ่มแล้วไม่ต้องมา action แล้ว เอาเราบอกเอาเราบอกไม่ต้องไม่ต้องรอเต้นก่อนเพลงจะขึ้นเลยเพราะว่ามันจะได้
บ่ต้องหาเพลงเต้นไปเลยบ่ต้องหาเพลง
continue นักร้องอะไรแต่ว่าตัวเองต้อง เออตัวเองต้องเด่น
ต่อเนื่อง
โอเคนะจ๊ะ
กล้อง speed
เอาก็เฮ็ดอยู่สิ
เอานะหนึ่งสองสาม
เต้นมาเลย
อย่าคิดว่าเราเป็นคนดีลูก
เต้นเลยเต้นเลย
กล้องอยู่นี่นะ
เฮ็ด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  พ่อ
ยิ้มแย้มแบบยิงแขวเลย ตอนรับเอาพาวศาสตร์เลย เต้นอ่ะ
เต้นเหมือนเราไปรถแห่ เฮ็ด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 
ป้อนป้อนอันนี้ป้อน
ป้อนป้อนนิดนึง
เต้ยเต้ยท่อนไหนที่จีบผู้สาวกับจีบน้ำเนี่ย อันนี้ตัวบิวนะคะ ตัวบิว ตัวบิว
เต้นกวนตีนกวนตีนลูก
อันนี้หมุนได้ไหมเนี่ยโอ้หมุนได้ตัวนี้
โอ้ย
อ่า
กูก็เมื่อยกว่าเขา
อันนี้ซ้อมนะ
อ่ะ
จะมีแบบว่าให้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 อาจารย์ไปนั่งห้อยขาข้างบนใช่ไหมแล้วก็ให้เด็กๆเต้นอยู่ข้างล่างเห็นไหมข้างบนนั่นนะ
เออ
ได้ไหมแม่
ได้
เนาะ
สี่
พี่น้องเอ้ย บูปลาฟ้าโด่งเข้าไปจ้า
อากาศให้นะบรรยากาศให้มาก
ระเบิงคาส่งผู้ใหญ่บ้านพี่แน่ในบัดนี้
ยังขาส่ง ใส่ใส่ขาสั่น
เบิ้งพี่น้องนี่ลงทุนเบิ้งพันยางไปเบิ้งปลา
เราเราต้องอยู่นี่เพราะว่าเราต้องบิวเขาอยู่บนภูเขานี้
ภูมิกับภูมิกับตกถือไม่ยาผู้กำกับ
บรรยากาศได้มากเลยนะคะ
หืม บดาบอกเขาแล้ว เออ อุ้ย ของใครนี่ โอ้ของตุ้ยนุ้ย พี่น้องหมดหมดหมด
ห่วยห่วย ดีเกอร์
พี่
เอา สองสอง
ถ้าไม่ชนะนะให้ระวังตัวให้ด้วยวันที่สิบเอ็ดสิบแปดยี่สิบเอ็ดดิ กล้องอยู่กับใครวะ
สอง
นู่นอยู่นู่นครับ
นู่นอยู่นู่น
โอ้ ลงได้ลงได้ข้าวน่ะ
เขาเพิ่นลงอะไรบอก
ไปเปียบไปเอา
แบบแบบไปเอา
เพิ่นในลงอยู่แต่ว่าอย่าไปเหยียบเขาเพิ่น
ว่าแต่อย่าไปยำ อย่าไปยำครับกับพ่อ
เพราะว่าอัน
เอาเอาเอาตีนแทรกๆไปน่ะเดี๋ยวเหยียบกอมันเอา
ถ่ายตากล้องหน่อยที่ลงขี้ต้มนะแม่ลงทุนผ้าไหม
โอ้ยคือขาส่งแน่พ่อ
โอ้คันคายสินเหมือนพี่น้อง
คายคายสิน
คิดผิดหรือคิดถูกวะ
เป็นของคนบริ
ตากล้องนะคะ
อันขอเพิ่นเดียว ไอ้ของเพิ่นเนี่ยอันเหนียวห้องไป
ยังบ่แล้วอีก
ดู ความทุ่มเทนะคะ
เฮ้ยเหมือนแสงตอนเช้าเลยว่ะในกล้องอะเนาะ
อ่ามันเป็นละออง
จังเขากระตื่นนี่
เป็นละอองหมอก ละอองอันน้ำเนี่ย โดนแดด
เอาเอากว้างเอากว้างหรือเอาใกล้ๆกันไหม ขออนุญาตนะแม่ โอเค เออเอาทีนี้ขอรบกวน
อ่าเปิดเลย
โอ้
ตัวติดสิ
เอฟซีอารมณ์ไง
อ่าปิดเลย
อันนี้ผู้กินกับ
ภูมิกับครับ
เต้นแรงๆนะลูกแสงมันจะหมดแล้วเห็นไหมนี่หมอกออกแล้วนี่ ตุ้ยพร้อมแล้วบอกเด้อ
พร้อมนานแล้ว
โอ้ยลูกไส้ฉันกี่ตุ่มเต็มทรงอยู่แบบนี้ อ่า พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
นี่ก็ได้นะคะ เดินไปเลยแบบยั่วผู้ชายค่ะลูก เออ เต้นเหมือนเราเป็นผีบ้าเลยลูก เราไม่ใช่คนดีเราเป็นผีบ้า กูคือผีบ้า เออ เยอะ ตุ้ยจอเทละคนบ่
จอดไปจอดตรงอื่น จอดตรงอื่นได้ไหม ตัวนี้มันน่าจะย้อนแสงแล้ว
โอเค
โอเค มูฟเลยจ้าด่วนๆแสงเราจะหมด
ขี่ม้าขี่ม้าเหยียบ
เว้ย เหยียบแม่นหลุดขี่หมา
เหยียบขี้ม้าแล้วล่าสุด
บอกให้ว่าเหยียบกันถ้าบอกให้เหยียบเนาะ แม่นบอก
วันนี้จินตลาไม่มานะคะ มาแต่กินขี้หมานะคะ
ไม่ปอร้องเพลงนี้เหรอ
เดี๋ยวดูเพลงอยู่
เสียงต้นฉบับก็ต้องมันมีขัวไข่มีมันแก งับเดางับตัว
ก็ได้แล้วเดี๋ยว อ่ะก๊อปลุกก่อนแป๊บนึง
แล้วก็การแต่งตัว
ไม่ต้องห่วงการแต่งตัว
แล้วก็อาจจะมีขวัญใจมาช่วยอยู่นะ
ไปโรงงานคอยเด้อ
ไม่มืดไปไหนเนี่ย
ดึงมาเลย
นักร้องขึ้นไปเลยเด้อ ว่ามันจะหมดแสง เพราะเราเริ่มตอนห้าโมงครึ่งอ่ะเนี่ย
ดีแบบนี้แหละชอบ
ลุ้นดี
ไม่ใช่ก็คิดว่าไปใส่เสียงวันนี้ก็น่าจะพรุ่งนี้แหละค่ะ
เต้นข้างล่างลูกเต้นข้างล่าง
เต้นคนละมุม
แล้วก็จะให้เจาะข้างบนทีละคนไหมแบบมุมข้างบนทีละคน
ไม่รู้ขอที่ช่วยได้ไหม
นักร้องอยู่ข้างบน
ดึงมาเลยค่ะ
ลองเช็คระวังด้วยนะมันจะหักบ่
แต่ว่าจอทีละคนเนี่ยแม่อยากเอาให้เอาเอาแค่ดนตรีช่วงกลาง
เออก็จะ
เพราะว่าถ้าไปจอทีละคนตอนละเพลงนี่ตายเขาสิบ่มีท่าเต้นเขาสิเมื่อย
บ่แม่นกระจอกเอาแต่ทางอัน อยากอยากให้ทานอีกวัน
เออนี่แหละเอาท่านี่
นี่ยังสินะ
อาการ หรือว่าอะไรก่อน อาเคนอาคากระโดดเจ้า
แม่นนั่งนั่งอยู่ขานักร้อง
ใครใครเล่าท่านี้ได้
ระวังมันหักเด้อ
โกกีต้องให้โกกี ต้องให้โกกี
กระโดดเจ้าเข้าสั้น
อ่า มันมันใต้อันนั้นมันจะเข้าไปได้ไหม เออเข้าไปในนั้นคนหนึ่ง ระวังด้วยเออ น้องเคสเอามาเอวมาข้างหน้าลูก
น้องเคสอยู่กลางได้ไหม โกกีอยู่ขอบเพราะสีชุดเออเลิศจะได้สลับกัน
แล้วข้างบนมันขึ้นมันขึ้นไม่ได้มันชันมันอันตราย
ก็ยืนอยู่บันไดสิ
อ่ะลองขึ้นบันไดสิ คนละชั้นก็ได้นะโกกีอยู่ข้างล่างสุด ด้วยอยู่กลางๆก็ได้โกกี
น้ำตาลอยู่บนสีชุดสลับกัน
ไม่ก็อยู่ข้างล่างก็ได้ลูกเพราะว่าใส่กระโปรงมันเต้นยากอยู่ข้างล่างเลยนี่ข้างล่างข้างหน้าเลย
เออ
เออ
เออโกกีโกกีอยู่ข้างล่างก็ได้ลูก
เออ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 อย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเค
โกกียิงขวา
ครับ
ขวาเหยียบนิดนึง ถ้ามันต้นใหม่หลายมันก็เป็นเด็ก ต้นมันก็เป็นดอกจริงๆ โอเค ลองดูไหม เอาอะไรดีกว่ามันจะหมดแสงเนี่ย
ได้
ได้ไปไหนได้ได้ว่ากัน
ได้ไม่ได้ก็ได้
โอ้ย
ได้บางอย่าง
โอเค ดูพอยัง
กล้อง speed ค่ะ
Set action ลองสลับกันดูไหมสลับสลับกันดูไหม
แม่นบ่
หน้ามน อยากให้น้องลาทุกคน คอยเด้งคอยเด้าคนเฮากะมวนคือกัน อายบ่ได้มาดา เพียงแต่ว่าสงสารหน้ามน อยากให้น้องลาทุกคน คอยเด้งคอยเด้าคนเฮากะมวนคือกัน
ใช่
หาเองไปเลยค่ะ เพราะว่าตากล้องเข้าฉากนะจ๊ะ
อายก็ยอมรับว่าอายนั้นเบิ่งเวลาเจ้าเต้น
เดี๋ยวไอ้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของตัวผู้ชายนั้น
โอ้ย กดตรงนี้ลูก ปุ่มอันนั้น วิดีโอตรงนี้ลูก
พูดไปถ่ายรูป
โอ้ ตากล้องเขาแหม
กดเลย
โอ้ กดกดไว้เลยไหม
ตากล้อง
กดยัง โอเคนะ กดยัง
อายบ่ได้มาดา เพียงแต่ว่าสงสารหน้ามน
อย่ายั่วลูกอย่ายั่ว
อยากให้น้องอยากให้น้องลาทุกคน คอยเด้งคอยเด้าคนเฮากะมวนคือกัน
เพื่อท่านี้หน่อยตุ้ยตุ้ย